สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zuki Gaming ฮะ หรือเรียกผมว่าพี่ตึงก็ได้ครับ แล้ววันนี้ผมอยู่กับเกม Naraka ฮะ เกมนี้เพิ่งออกใหม่ฮะ เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม64 นี่เอง และเกมนี้เป็นแนว Battle Royale ฮะ แต่ว่าเป็นสายดาบ แล้ววันนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิคเบื้องต้นนะฮะ จากที่ผมเล่นไปสักพักหนึ่งแล้ว และผมก็ได้ stream เกมเนี่ยฮะไลฟ์สดในช่องทาง Facebook Gaming นะฮะ ก็ถ้าใครอยากจะเข้ามาเล่นด้วยนะครับ ก็ยินดีได้เลยนะครับ ในช่องทาง Facebook Zuki Gaming นะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยครับ มาที่เมนูแรกครับผมหน้า home เลย ก็ตัวละครสวยงามฮะ มาที่ขวาล่างครับ อันดับแรกนี่ก็จะเป็น Control Guide ฮะอยู่ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นการเปิดเกมนะฮะทุกคนจะได้เล่นอยู่แล้วนะครับ คือการควบคุมเบื้องต้นนะฮะการวิ่งการเดินแล้วก็การใช้สลิงอะไรเงี้ยนะฮะ ส่วนนี้เป็น Advanced Tutorial คือการ ต่อสู้กันเบื้องต้นนะฮะ ส่วนอันนี้ Free Training นะฮะคือการที่เราสามารถเลือกดาบเลือกอาวุธได้นะครับ แล้วก็เลือกให้ศัตรูได้นะครับ แล้วก็มาสู้กันนะครับฝึกกัน train กันตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็น Battle Royale นะฮะ แล้วก็สามารถเลือกได้ฮะ เล่นเป็นทีม 3 คนหรือว่าโซโล่เดี่ยวนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น Battle Royale เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะเป็น Quick Match นะฮะ ส่วน The Bloodlet อันนี้คือการที่เข้าไปฆ่ากันนะครับ ใครฆ่าได้มากที่สุดคนนั้นเป็นผู้ชนะที่ 1 นะฮะ อันนี้เป็น Free Training เดี๋ยวผมจะเข้ามาอีกทีแล้วกันนะครับ ในท้ายคลิปจะบอกเทคนิคนะที่ผมได้เล่นมาจากประสบการณ์แล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ มาเมนูที่ 2 ครับ เมนูการเลือกตัวละครนะหรือว่า Heroes นะฮะ คนแรก นี่คือน้องไวเปอร์
The eyes we are born with lie.
นิ้งนะฮะ น้องนิ้งนะเป็
The eye we cultivate sees true.
นสาย stun นะฮะ stun หมู่ ส่วน
Do we fight together?
เคมัช อันนี้คือทรายนะครับ ก็เป็น stun เหมือนกัน
If we win, you get 20%.
มาตารินี่คือหายตัวได้นะครับ skill พิเศษเขา ทุกตัวสามารถแต่งหน้าได้นะ แต่ผมไม่ลงรายละเอียดแล้วกันครับ
Tarka, the loyal drunk.
ทาคาจิ คนนี้คือก็ stun นะ แต่ว่าใช้ไฟ
A choice is merely a question,
คุรุ มิ อันนี้คือ
and I am always the answer.
สาย ฮิวเพื่อนนะฮะ ฮิวตัวเอง
Tianhai, the wandering monk.
เทียนไห่ คนนี้คือ สามารถเรียก ultimate เป็นยักษ์ได้นะครับ
Yotohime, the cursed blade.
โยโตฮิเมะ คนนี้ก็เป็นสายดาบนะฮะ จะมีลำแสงดาบใหญ่ฮะ เป็น ultimate เลย เมนูต่อไปครับ Talents นะฮะ สามารถเลือก ก้อน Origins นะฮะ แล้วก็จะมีการ buff นะฮะ ต่างๆมากมาย นะฮะ สามารถมาเลือกได้ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ฮะ นี่ก็จะเป็นการตีบวกเพิ่มนะฮะ ของแต่ละตัวละครเนี่ย แล้วก็มันจะมีอันนี้ skill พิเศษนะฮะ ก็มาดูได้ตรงเนี้ย อันเนี้ยจะต้องซื้อด้วยเงินนะฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะ เงินตรงนี้ก็ได้มาเฉพาะ ลง Battle Royale นะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็น skill เราจะมี skill อยู่ 2 แบบคือกด F นะฮะ เดี๋ยวให้ดู คร่าวๆโดยประมาณฮะ ของน้องนิ้งนะ <laughs> นะครับ ก็เป็น stun นะฮะ แล้วก็ติดพิษด้วย อันนี้เป็น ultimate ที่ stun คือทำให้ศัตรูมึนนะฮะ เวลาใช้นะฮะ stun หมู่ด้วยครับ เนี่ย ตอนหลังก็สามารถแบบวิ่งได้นะฮะ แล้วก็โจมตีไปด้วยครับ ก็โหดมากเลยตัวนี้นะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกสักตัวละครแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็น พระนะฮะ skill ที่1ฮะ กด F นะฮะ อันนี้เป็น แล้วก็ Ultimate นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเรียกอสูราเลยนะ หรืออสูรมา ได้เลยนั่นเองเนี่ย ก็ โหดครับโหดหมดอยู่ที่ เราใช้ยังไงนะให้ถูกมือนะให้เข้ามือเรานะครับ แต่ละตัวละคร อันนี้ก็เป็น weapon นะครับต่างๆนะฮะ ก็เลเวลเพิ่มตามที่เราเก็บได้ใน map นะฮะถ้ายิ่งจับมันบ่อยๆก็จะเพิ่มนะฮะเลเวลขึ้นก็จะมาแลกของได้นะครับถ้าเลเวลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ปลดล็อกของนะฮะ ก็เกมนี้ก็ไม่ค่อยต้องเติมตังก็สามารถมีของแบบดีๆได้นะมี skin ดีๆนะ อันนี้เป็น rank นะ ก็ จัดไปครับ อันนี้ได้กล่องอันนี้จะเป็นการเปิดกล่องที่แบบได้ skin ด้วยนะครับอันนี้ดีมากเลยที่แบบ ผมว่าดีเกมนี้แบบไม่ต้องเติมมากก็สามารถแบบเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง เปิดกล่องครับ อันนี้ผมได้มาฟรีเลยนะใน การเล่นปกตินะครับ ก็จะเป็นสุ่มกล่องนะฮะไม่รู้จะได้อะไรนะครับตอนนี้ อ๋อ นะก็ได้เป็น เขาเรียกอะไร เป็น ลวดสลิงเมื่อกี้ อันนี้ก็ได้เป็นรู้สึกจะเป็นที่ติดคาดหัวนะครับ <laughs> แต่ผู้ชายเกมนี้นี่แบบเถื่อนไปหน่อยนะ กอสวยๆมาก็แบบ เถื่อนนะ เล่นแล้วรู้สึกเหมือนเป็นผู้ร้ายนะ มาที่เมนูต่อไปครับไทเดลนะฮะไทเดลนี่ก็คือเป็นอีเวนต์นั่นแหละครับทำแล้วก็จะได้ของ นะฮะ shop นี่ก็ครับสำหรับสายเปย์นะฮะ ก็ skin สวยครับ นะอย่างผู้ชายอย่างอันนี้ก็โอเค สวย นะฮะแต่อย่างของน้องมาตาเร่นี่ <laughs> เหมือนจะไปงานบอลรูมเลยครับชุดแซกนะฮะ สวยครับ อันนี้ก็ custom match ก็จะเป็นการ เข้าไปจอยกับนะคนที่เขา on อยู่นะฮะ สามารถจอยได้ครับ ก็สามารถเลือกดูได้เลย อ่ะเดี๋ยวเราจะไป training กันหน่อยนะครับ ในการโจมตีด้วย อาวุธจะมีอยู่
Fix it first.
2 แบบใหญ่ๆนะครับ
Obviously.
คือ 1 คลิกขวาหรือคลิกซ้ายนะฮะ แต่ละคลิกจะมีอยู่ 3 กระบวนท่า
Fix it first.
แล้วก็กระบวนท่าที่ 2 หรือที่
Obviously.
3 เนี่ยตัวเราจะเป็นสีฟ้านะครับ ก็อันนี้แล้วแต่อาวุธที่ เราถือนะฮะ
Fix it first. Obviously.
เมื่อเป็นแสงสีฟ้าแล้วรวมแสงเป็นสีขาวอย่างเงี้ยเราก็สามารถบล็อกได้แล้วตัวเราจะเป็นแสงสีทองนะฮะ
Fix it first.
ในระหว่างนี้เราสามารถทำ
Obviously.
damage ได้ต่อเนื่องแล้วเป็นอมตะอยู่ชั่วครู่
Even non-geniuses know that won't work.
การบล็อกก็สามารถกดคลิกคู่ฮะขวาซ้ายพร้อมกัน และตัวเราจะเป็นสีแดง และอาวุธที่ผมใช้ตอนนี้คือ long sword
Even non-geniuses know that won't work.
หรือว่ากระบี่ นะฮะ
Even non-geniuses know that won't work.
Pro player หลายๆคน บางทีก็เลือกที่จะโจมตีแค่ 2 กระบวนท่าแล้วก็ชิ่งออกเนี่ย จะใช้ครบ 3 กระบวนท่าก็ต่อเมื่อดูแล้ว
Even non-geniuses know that won't work.
มีจังหวะพอนะ แล้วก็นี่ฮะการโจมตีในแบบที่2
Even non-geniuses know that won't work.
คือการก ดเมาส์ค้างไว้นะครับ คลิกขวาหรือคลิกซ้ายก็ได้นะครับเป็นคนละกระบวนท่าบล็อก
Fix it first,
เนี่ย ก็คือ
obviously.
เกมนี้เต็มไปด้วยชั้นเชิงนะฮะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นมวยจังหวะฝีมือ
Fix it first, obviously.
บล็อก และที่ผมถืออยู่ในมือนี่คือคาตานะ
Even non-geniuses know that won't work.
ครับผม ตัวอย่างอันต่อไปคือดาบใหญ่ นะฮะ ดาบนี้เนี่ยหลายคนบอ
Even non-geniuses know that won't work.
กว่าเขาบล็อกง่ายนะฮะเพราะว่ามันช้า
Even non-geniuses know that won't work.
แต่ก็มาแลกด้วยการ มี damage ที่แรงมากนะฮะ ถ้าโดนทีนี่แบบโอ้โห
Fix it first,
หนักมากนะฮะแล้วก็มีท่าเกรียนๆอย่างเงี้ยครับ
obviously.
<laughs> กระโดดฟัน เนี่ยตัวแล้วก็ไม่เป็นสีฟ้าด้วย
Even non-geniuses know that won't work.
นะฮะ จริงๆผมจะบอกว่าดาบทุกดาบนะฮะก็สามารถ
Even non-geniuses know that won't work.
เก่งได้ นะ ขึ้นอยู่กับเราใช้มันบ่อยแค่ไหนแล้วก็ชินกับ timing ที่เป็นจุดอ่อนหรือจุดแข็งนะครับแล้วใช้มันให้เป็นประโยชน์
Even non-geniuses know that won't work.
ตัวอย่างอันต่อไปเป็นหอกครับ
Even non-geniuses know that won't work.
ก็เนี่ย จิ้มแค่2แล้วก็ออกมาแล้วบล็อก
Even non-geniuses know that won't work.
แล้วทำ damage ต่อเนื่อง เนี่ย คือบางทีก็ ใช้ไม่ต้องถึง3 กระบวนท่านะครับ
Fix it first,
ใช้ก็ต่อเมื่อเห็น
obviously.
ศัตรูเอ๋อๆนะครับใช้ไปเลย3กระบวนท่าครบ
Even non-geniuses know that won't work.
เนี่ยใช้ไปเลยหันหลัง และอาวุธชิ้นสุดท้ายที่ผมจะแสดงให้ดู
Even non-geniuses know that won't work.
คือมีดสั้น ครับ อาวุธชนิดนี้ไม่ค่อยมีใครใช้นะ เพราะว่าหลายคนคิดว่า damage มัน
Even non-geniuses know that won't work.
น้อยแต่จริงๆอ่ะฟันช่วงแรก damage น้อยครับแต่ combo 2กับ3เนี่ย
Even non-geniuses know that won't work.
มันมี การใช้ เท้ามาด้วยนะครับเนี่ยแล้วก็ความไวครับนะ ความไวสูงมากนะ
Fix it first, obviously.
แล้วก็มี OP นี่ครับตัวทองเป็นอมตะนะฮะเมื่อเราโจมตีแล้วก็
Even non-geniuses know that won't work.
ชิ่งออก นะเนี่ย OP มากเลย
Fix it first, obviously.
แล้วถ้าถามผมว่าอาวุธชนิดไหนที่ผมใช้บ่อยที่สุดตอนนี้นะครับก็คืออันนี้ฮะ
Fix it first, obviously.
ดาบใหญ่ครับ แล้วก็นี่ฮะ การหายตัวได้ตลอดเวลานะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะผมไม่ได้ซื้อโปรนะ
Even non-geniuses know That won't work.
แล้วก็ ดาบใหญ่เนี่ยมีความพิเศษอยู่อีกอย่างหนึ่งคือการบล็อกอัตโนมัตินะฮะ
Even non-geniuses know that won't work.
สามารถกันดาบได้แล้วก็ เนี่ยฟังเสียงเมาส์ผมกดได้ผมไม่ได้กดนะเนี่ย คือการโจมตีอัตโนมัติด้วยนะ
Even non-geniuses know that won't work.
เนี่ยแล้วก็ท่าเกรียนๆอย่างเงี้ย <laughs> กระโดดฟัน อาวุธชนิดนี้จึงเป็นอาวุธที่ผมชอบตอนนี้นะบอกอย่างนี้ดีกว่า มาดูเทคนิคการหายตัวตลอดเวลาที่ผมทำเมื่อสักครู่นะฮะมันเกี่ยวกับกล่องนะฮะ แล้วก็มาดูที่นี่ก่อนครับ นะฮะนาราคาพีเดีย นะ ในนี้ก็จะเป็น บอกวิทยายุทธทั้งหมดเลยนะครับคัมภีร์วิทยายุทธอยู่ที่นี่ครับ การ บล็อกนะฮะ การโจมตี ทั้งหลายแหล่นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น Combat Movement นะฮะ ก็คือการเคลื่อนไหวทั้งหมดนะฮะเทคนิคต่างๆมากมายอยู่ในนี้มาเลือก ชมได้เลย แล้วก็อันนี้เป็นท่า combo ครับนะสามารถทราบได้เลยว่าไอ้ combo ที่2หรือที่3ถึงจะเป็นตัวฟ้านะครับ ของแต่ละ combo แล้วก็ อันนี้ฮะเป็นแท็กติกของเกมนะการ ชุบชีวิตเพื่อน มีอันนี้ฮะน่าสนใจผมเคย ตายกับมันอยู่นะฮะอันนี้จะมีบีมสีม่วงมานะครับโดนคือยืนแม้วินาทีเดียวก็ตายแล้วนะฮะ รุนแรงมาก แล้วก็นี่ครับผู้ที่ทำให้เกิดนะฮะเราต้องหายันนะหรือซื้อจากกล่องนั่นเอง นะฮะ เนี่ยแล้วเราก็มาแอบอยู่ตรงนี้แล้วก็ยิง <laughs> ผมเคยตายตอนอยู่ในถ้ำนะหลังพระพุทธรูปอ่ะมันมีถ้ำตาย <laughs> โอเคแล้วนี่ครับคือเทคนิคนะฮะการใส่หินนะฮะคือแต่ละอาวุธเนี่ยมีหินที่สามารถบัฟทำให้ตายได้อีกนะฮะเนี่ยการกดของชาร์จโฟกัสนะฮะ ถ้าจะแบบรุนแรงมากขึ้น เป็นพิเศษ นะมีทุกอาวุธนะ เนี่ยคาตานะก็แบบโอ้โหแบบโหดเลย นะ หรือนี่ครับที่ผมใช้เมื่อสักครู่นะครับดาบใหญ่ที่มันติดสายฟ้าด้วยครับ แบบ โหดจัดๆครับอันนี้ <laughs> ชอบมากแล้วนี่ครับก็เป็นหอกนะ ทุกอย่างรุนแรงหมดฮะ เนี่ยคือเราต้อง คิดว่าเราจะใช้วุธอะไรนะครับแล้วก็ตั้งใจมาซื้อกล่องนะครับแล้วซื้อแบบตั้งใจอ่ะไม่ใช่ว่าซื้อไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเราคิดว่าเราจะใช้วุธอะไรแล้วก็บัฟเนี่ยซื้อบัฟเข้าไปตรงนี้ไอ้ต้องจำหินเลยนะเพราะหินมันเยอะพอสมควร นะมีที่สนใจก็อันนี้ฮะเนี่ยสามารถยิงแล้วก็เฮลเพื่อนได้ด้วย นะแต่ถ้ายิงพลาดเฮลศัตรู ก็พลังขึ้นนะ มีอันนี้ฮะที่ผมทำเมื่อสักครู่เนี่ย Wave Roll อันนี้แหละที่ผมใช้เป็นการ roll ไปเรื่อยๆ stamina ลดน้อยมากนะ แล้วก็นี่ฮะ Phantom Step คือการหายตัว แล้วผมก็ใช้ 2 อันเนี่ย Wave Roll กับ Phantom Step อะนะฮะใช้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ทีนี้ผมก็จะหายตัวไปด้วยพร้อมหมุนไปด้วยนะได้ตลอดเวลาเลยเนี่ยฮะนี่คือการ mix ของหินนะ ก็ค่อยๆจำชื่อแล้วก็ลองจับคู่กันดูนะครับ อาจจะได้สิ่งที่มันเจ๋งๆขึ้นมาอีกนะฮะ ก็สุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับผู้ที่เข้ายุทธภพมานะครับ <laughs> เข้ายุทธภพเข้าง่ายออกยากครับเกมนี้ เพราะมันสนุกนะฮะ แล้วพบกันในเกมครับ สวัสดีครับ